ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังสามหมอขอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 ภายใต้การบริหารงานโดยนางจิรประภาพิทักษ์สกุลพงษ์ผู้อำนวยการศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอวังสามหมอ วันที่ 3 มิถุนายน 2568 ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาณหอประชุมอำเภอวังสามหมอ วันที่ 5 มิถุนายน 2568 เข้าร่วมประชุมประจำเดือนเพื่อติดตามและพัฒนาประสิทธิภาพในการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ 6 มิถุนายน 2568 มอบหมายให้คณะครูสกรระดับตำบลทุกตำบลจัดโครงการค่ายพัฒนาวิชาการติวเข้มเติมเต็มความรู้เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วันที่ 11 มิถุนายน 2568 มอบหมายให้ครูสกรระดับตำบลดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรการทอผ้าพื้นเมือง วันที่ 13 มิถุนายน 2568 เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อส่งเสริมการสอนด้านสาระทักษะการดำเนินชีวิตรายวิชาสุขศึกษาพลศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 มิถุนายน 2568 นางจิรประภาพิทักษ์สกุลพงศ์ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวังสามหมอ พร้อมด้วยบุคลากรนำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการแข่งขันทักษะทางวิชาการประจำปีพุทธศักราช 2568
นี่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 
ชาวบ้าน โดยไม่มีค่าจ้าเลขเข้ามาเลขเข้ามาใกล้จะเบิดแล้ว
18 มิถุนายน 2568 เข้าร่วมการจัดการแข่งขัน มหกรรมทักษะทางวิชาการณโรงแรมหนองคายทาวิลล่าจังหวัดหนองคาย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังสามหมอขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2568 ขอบคุณค่ะ